EP นี้นะครับผมจะมาบอกถึง 6 จุดสำคัญนะครับในการเวลนะครับผมที่จะส่งผลให้เพื่อนๆเลเวลไปไวมากๆนะครับผมถ้าไม่อยากพลาดนะครับฝากกดติดตามไว้เลย ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนทั้งหมด เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผม 1 First Game Club เช่นเดิมนะครับ EP นี้เราอยู่ในเกม ROX Next Generation นะครับผม คลิปนี้จะมาบอกนะครับ 6 จุดสำคัญในการเก็บเลเวลนะครับ ก็คือมี 6 เรื่องนะครับที่เพื่อนๆไม่ควรพลาด และมันจะส่งผลต่อเลเวลเพื่อนๆมากๆเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกทั้งหมดที่ผมรู้นะครับ ตามแนวทางที่ผมเวลมาจนถึงปัจจุบันนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลย เรื่องแรกนะครับผม เรื่องเวลานะครับในการเล่นเกม ROX เนี่ยครับเวลาเป็นส่วนสำคัญนะครับ ไม่ใช่ให้เพื่อนมานั่งเล่นทั้งวันนะครับ คุณต้องมีเวลาในการ on ตัวละครทั้งวันนะครับ ถ้าอยากให้เลเวลไปไว นอกจากการทำ quest แล้วก็ยังต้อง on ในการ bot นะครับเอา EXP นะครับ ตามขนาดเลเวลมอนต่างๆนะครับผมมีทำคลิปไว้อยู่แล้วนะครับมอนตัวไหนได้ EXP เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านบนเลยนะครับ ก็ฝากไปดูก่อนนะครับ จะได้รู้ว่ามอนตัวไหนให้ EXP เยอะแตกต่างกันยังไงนะครับโอเคนะครับ มาดูเรื่องที่2นะครับ เงิน ในเกมนี้เราปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่าการเติมเงินเนี่ยมีผลต่อเลเวลแน่นอนนะครับ ในการเติมเงินของเกมนี้จะทำให้เลเวลขึ้นไวได้อย่างไรนะครับผมมาดูตรงนี้ได้เลยนะครับ ในการเติมเงินนะครับจะเอาเงินมาทำการเปิด Kingdom Pass นะครับ แล้วก็เอา odins blessing นะครับผมไปทำการเผาเลเวลนะครับผมจะทำให้เลเวลนำคนอื่นได้นะครับผม Kingdom Pass เนี่ยให้ odin เยอะมากๆเลยนะครับ ให้เพื่อนๆลองมาเลื่อนดูก็ได้นะครับ มันส่งผลต่อเลเวลจริงๆนะครับ การเติมเงินนะครับ จุดถัดไปเลยนะครับ จุดที่3นะครับผมปาร์ตี้นะครับผมปาร์ตี้มีส่วนสำคัญมากเลยนะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆจัดปาร์ตี้ให้ได้ 5 คนนะครับ เพราะเหตุผลอะไรเรามาดูตรงนี้ได้เลยนะครับผม ในการทำให้ปาร์ตี้ครบทีมนะครับผมมันจะทำให้เพื่อนๆได้ค่าโบนัสนะครับ 1 คนก็ 100% 2 คน 110% เพื่อนๆสามารถดูได้เลยนะครับว่าเนี่ยครับโบนัสนะครับเห็นไหมมันบอกว่าโบนัส EXP นะครับผมจะมีบอกอยู่แล้วนะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับผมแล้วก็เห็นปะครับ ถ้าเพื่อนๆเล่นคนละสายก็จะได้โบนัสเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับปาร์ตี้แนะนำให้มี 5 คนขึ้นไปนะครับ ถ้าจะให้ดีให้มีคนละสายเลยจะดีมากๆเลยนะครับ มันส่งผลต่อการเก็บเลเวลจริงๆ ทั้งเรื่องปิดมอนไวนะครับผมแล้วก็เรื่องการได้คูณ EXP ด้วยนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดถัดไปเลยนะที่
จุดนะครับ
4 นะครับ เกี่ยวกับเรื่อง quest นะครับผม quest นะครับตรง Carnival นะครับจะมี quest ให้เพื่อนๆทำนะครับ ทุกๆวันจะรีทุกๆวันให้เพื่อนๆ เก็บ quest ให้หมดเลยนะครับผม มันส่งผลต่อเลเวลมากๆเลย อย่าง quest พวกนี้นะครับ มันจะมี EXP บอกอยู่ด้วยนะครับว่า เราจะได้รับ EXP เท่าไหร่ แต่ละ quest เนี่ยจะได้เยอะได้น้อยขึ้นอยู่กับตัวเราเองด้วยว่าเราตอนนี้ base level เท่าไหร่ มันจะให้ขึ้นเยอะขึ้นตาม base level เราด้วยนะ แล้วก็ในตัว quest กระดานเนี่ยจะมีคูณ 2 ด้วย อันนี้ก็แล้วแต่ดวงอีก ซึ่งมันมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะครับผม แล้วก็อีก quest หนึ่งที่ให้ EXP นะครับก็คือการตอบคำถามนะครับ การตอบคำถามก็จะให้ base EXP เช่นกันนะครับผม จุดถัดมาของ quest ที่ให้ base EXP ก็คือนี่ครับ COC ให้ EXP เช่นกันนะครับผม ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ อีกที่หนึ่งนะครับก็คือบอสนะครับ เป็นบอสกระดานนะครับผมเข้าได้วันละ 3 ครั้งนะครับ ผมก็ให้เพื่อนๆมา เข้าเพื่อจะเอา EXP ด้วยนะครับผม อีกจุดหนึ่งของบอร์ดกระดานนะครับเนี่ยก็เป็น Endless Tower นะครับผมหรือหอร้อยชั้นนะครับ ตรงนี้ก็ให้ EXP ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะ ก็ให้เพื่อนๆมาเก็บให้เรียบร้อยนะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูจุดถัดไปเลย จุดถัดมานะครับที่ผมจะบอกนะครับเรื่องที่ 5 นะครับ ก็คือการดอง quest นะครับ ทำไมถึงมีการดอง quest quest ตัวหนึ่งที่สามารถดองได้เลยก็คือ quest COC วิธีทำง่ายๆ พอเริ่มขึ้นวันจันทร์เนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องไปรับมันเลยนะครับ ปล่อยมันปล่อยจนถึงวันอาทิตย์ เพื่อนๆค่อยมารับ quest วันอาทิตย์นะครับ แล้วมันจะให้เพื่อนๆทำไปเรื่อยๆนับย้อนหลังไปเรื่อยๆนะครับผม จนกว่าจะครบนะครับ ตามที่เราปล่อยมาทั้ง 5 วันนะครับผม 5-6 วันเนี่ยเพื่อนๆจะได้รับย้อนหลังทั้งหมดเลยนะครับทำไมถึงต้องดองอย่างนี้ ตัว quest ตัวนี้นะครับ มันจะให้ EXP base ตามเลเวลตัวละครนะครับ ยิ่งเลเวลตัวละครเยอะจะให้ EXP ที่เยอะมากๆนะครับผม ถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อลองไปทำดูนะครับ แล้วก็ลองติ๊กดูว่าตอนนี้เพื่อนๆได้ EXP เท่าไหร่นะครับผม ลองไปดู base ได้นะครับว่ามันจะให้เท่าไหร่นะครับผมไปเลยนะครับผมเรื่องสุดท้ายนะครับ เรื่องที่ 6 นะครับ เกี่ยวกับเรื่อง odins blessing นะครับ แน่นอนคลิปเกี่ยวกับเรื่อง odin อธิบายเรื่อง odin กับ stamina เนี่ยผมทำไว้แล้วเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านบนนะครับ แต่ว่าผมจะมาพูดว่า odin เนี่ยมันดียังไง odin เนี่ยเพิ่ม EXP ให้เยอะมากๆเลยนะครับ ทั้ง base EXP และ base job คูณ 5 เท่าเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะเยอะมากๆเลย แล้วก็อย่างที่ผมบอกมันจะพ่วงเกี่ยวกับเรื่องการเติมเงินที่ให้ odin มา ก็สามารถเอามา เผาให้หมดได้เลยนะครับผม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งการเผาเลเวลเนี่ยคุณต้องดูเลเวลตัวละครของคุณด้วย ว่ามันโดนลดเปอร์เซ็นต์โบนัส EXP หรือเปล่านะครับ เข้ามาตรงตัวละครเห็นป่ะ base level แล้วก็มาติ๊กตรงเครื่องหมายตกใจมันจะมีบอก ถ้าเลเวลโลกต่ำมากๆนะครับ มันจะโดนหารนะครับ 90% 80% จะโดนหารหายออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ถ้าคุณไปไวจนเกินไป คุณต้องดูให้ดีๆ แต่ถ้าคุณยอมรับในการ base EXP หายได้ก็แล้วแต่นะ ก็ทำได้เลยนะครับ แต่สำหรับผมผมก็ให้แนะนำดูเวลโลกไปด้วยนะครับ มันจะได้ไม่ต้องโดนหารเนาะ โอเคนะครับ โอเค 6 จุดสำคัญในการเวลนะครับ ผมก็พูดมาให้เพื่อนๆหมดแล้วนะครับผม ถ้าเพื่อนๆท่านใดคิดว่าคลิปมันเป็นประโยชน์นะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อไปเนาะ เดี๋ยววันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกัน EP ถัดไปนะครับสำหรับ EP นี้นะครับ ลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย